สวัสดีครับผม itepdome คนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้ผมจะมาสอนนะครับ คลิปนี้นะครับเกิดมาจากคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับบอกว่าผมเล่นไม่ได้เลยสอนเล่นหน่อยได้ไหมครับ ซึ่งผมก็ได้ตอบตกลงไปนะครับ อืม นั่นแหละครับ ที่มาของคลิปนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเล่น Fortnite ขั้นพื้นฐานนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเป็นคนที่สอนคนไม่ค่อยเก่งนะครับ ถ้าผมพูดอะไรไปแล้วไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะฮะ ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์และกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากช่องของผมนะครับ Creator Code ผมคือ Superdome นะครับ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็แล้วแต่นะครับ โอเคครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เอาละครับก่อนที่เราจะเล่น Fortnite กันนะครับ ผมแนะนำให้ตั้งปุ่มให้ถนัดก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มที่ใช้ในการ build หรือว่าปุ่มเกี่ยวกับ slot item ปุ่มเก็บของปุ่มอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะแนะนำการตั้งค่าคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีการตั้งค่าเป็นของตนเองนะครับ โอเคครับผมสำหรับการตั้งค่าผมจะแบ่งเป็น สอง อย่างนะครับนั่นก็คือในส่วนของเกมแล้วก็ keyboard control นะครับนั่นคือการตั้งปุ่มนั่นเองนะครับอ่าเรามาดูในส่วนของเกมก่อนนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่า default มันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าผมอยากจะให้ปรับตามผมนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะสะดวกสำหรับผมนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าที่ผมใช้อันนี้มันค่อนข้าง work นะครับ เรามาดูที่ movement นะครับ ใครเชิญมาจังเลย toggle sprint นะครับ เป็น off นะครับ sprint by default นะครับ เป็น on นะฮะ sprint cancel reloading นะครับ เป็น off นะครับ auto open door นะครับ เป็น on นะครับ ปกติเนี่ยมันจะเป็น off นะครับ แต่อันนี้ผมอยากให้เปิดเป็น on นะครับเผื่อเวลาเรา build fight อะไรเงี้ย แล้วเรา edit พลาดไปเป็นประตูนะครับ มันจะได้ไม่เสียกันแบบยังไงอะมันจะได้ไม่หยุดชะงักนะครับ ผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกัน แต่เป็นว่าก็ให้เปิดไว้นะครับ มันค่อนข้างดีนะครับ เวลาเราบวกนะครับ มาในส่วนของ combat นะครับผม อันอื่นนะครับ ให้เป็น default หมดเลยนะครับ เรามาเน้นอันข้างล่างนะครับ auto sort consumable to right นะครับ ปกติเนี่ยมันจะเป็น off นะครับ ให้เราปรับเป็น on นะครับ ซึ่งในส่วนนี้มันคือการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นการจัดเหมือนจัด slot item ของเรานะครับ ของที่เราสามารถ heal ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาหรือว่าเกราะต่างๆนะครับ มันจะถูกจัดไปทางขวาสุดนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันค่อนข้างสะดวกนะครับ มาในส่วนของ building นะครับ ให้เปิดอ่า turbo building ไว้นะครับ แล้วก็ confirm edit on release นะครับ อันนี้มันจะทำให้เรา edit คล่องขึ้นนะครับ ปกติเนี่ยเวลาเรา edit เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องกด สมมุติเรากด G นะครับ กด G เพื่อ edit นะครับ แล้วเรา edit เสร็จแล้วเราก็ต้องกด G กลับใช่ไหมเพื่อที่จะให้ edit มันเสร็จ แต่อันนี้นะครับแค่เราปล่อยเมาส์นะครับ มันก็จะ confirm ให้เองนะครับ เอาเป็นว่ามันจะสะดวกกว่าปกตินะครับทำให้เราพลิ้วขึ้นอ่ะ เออ ประมาณนี้นะครับ มาในส่วนของตรงนี้นะครับ อันอื่นนะครับเป็น default หมดเลยนะครับ เรามาดูอันล่างสุดนะครับ Tap to search หรือว่า interact นะครับ ให้ปรับเป็น on นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดกล่องหรือว่าการ revive มีอะไรอีกวะ จะเป็นการเปิดนู่นเปิดนี่ต่างๆ ที่ปกติเนี่ยมันจะกดค้างนะครับ แต่ถ้าเราเปิดอันนี้นะครับ มันจะเป็นการกดแค่ทีเดียวนะครับ อ่าในส่วนของ Replay นะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ปิดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ frame rate เรา drop ด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเปิดไว้เพราะว่าผมอาจจะเข้ามาเพื่อแคปภาพหน้าจอไปทำปกอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ประมาณนั้นนะฮะ เรามาดูกันที่ Keyboard Control นะครับ Movement นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตามค่าปกติเลย อ่า อันนี้ Auto Run นะครับ ผมเปลี่ยนจากตอนแรกมันน่าจะเป็นปุ่มเท่ากับนะครับ แต่ว่ามันอยู่ไกลมือผมเกิน ผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็น O นะครับ แล้วก็ ห้า นะครับ โอเคครับ Combat นะครับผม อันนี้ก็ค่อนข้างจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับ ผมจะเปลี่ยนแค่ตรง Weapon Slot นะครับ อันนี้ปกติมันจะเป็น ห้า กับ หก นะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็น Z กับ X นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ทำการกดเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ใหม่นะครับ มันอาจจะมีบางทีนะครับที่เราเผลอเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วเราจะกดปืนไม่ติด อันนี้ผมก็มันก็ช่วยได้เยอะนะครับ แต่บางทีมันก็ก็กดไม่ติดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นเพราะอะไรนะ โอเค เรามาที่ส่วนสำคัญของเรานะครับ building นะครับ กำแพงนะครับ ผมปรับเป็นปุ่มมาโครตรงเมาส์นะครับ ผมจะเรียกว่าปุ่มหนึ่งก็แล้วกันนะครับ พื้นนะครับ ผมปรับเป็นปุ่มตัว C นะครับ บันไดนะครับ มาโครปุ่มสองนะครับ หลังคานะครับ ปุ่ม Q นะฮะ Trap นะครับ ปุ่ม T Place Building อันนี้ก็คลิกซ้ายนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค ก็หมดแล้วนะครับ ส่วนสำคัญของเรา โอเคครับ เมื่อเราตั้งปุ่มเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการบิวขั้นพื้นฐานกันนะครับสำหรับเกม Fortnite นี้นะครับ การบิวเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้คือถ้าไม่มีการบิวมันก็เหมือนกับเกม Battle Royale เกมอื่นๆนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนแค่พื้นฐานนะครับ ส่วนแบบ Advanced นะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปออกมาที่หลังก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่าการบิวใน Fortnite เนี่ยคือมันมีหลายแบบหลายสไตล์หลายอย่างมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการบิวเพื่อชิง high ground หรือว่าบิวสู้กันใน box นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมการบิวในเกม Fortnite เนี่ยนะครับ เราจะบิวเพื่อกันการยิงของศัตรูนะครับ หรือว่าบิวเพื่อให้เราเนี่ยอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็บิวเพื่อให้เราอยู่ high ground นะครับ หรือว่าอยู่เหนือศัตรูนั่นเองนะครับ อย่างแรกที่ผมจะสอนนะครับ นั่นก็คือวิธีการ Ramp Rush นะครับ ซึ่งเป็นการบิวชาร์จศัตรูนั่นเองนะครับ ผมจะไม่อธิบายอะไรมากนะครับ นอกจากวิธีการทำนะครับ แล้วก็สถานการณ์ที่ควรจะใช้นะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับ Ramp Rush นะครับผม สถานการณ์ที่ควรจะใช้นั่นก็คือการบิวชาร์จศัตรูนะครับ หรือว่าจะเป็นการบิวเพื่อที่จะวาง launch pad หรือจะทำอะไรก็ตามที่เราจำเป็นต้องขึ้นที่สูงนิดหนึ่งนะครับจำเป็นที่ต้องใช้เทคนิคนี้นะครับ เออแล้วผม lag อะไรวะเนี่ย โอเคนะผมเรามาดูวิธีการกันนะครับ ก็ให้เราวางบันไดนะครับ แล้วก็พื้นแล้วก็กำแพงนะครับ บันไดพื้นกำแพงนะครับ ให้เราฝึกช้าๆไปก่อนนะครับ เมื่อเราคล่องแล้วเนี่ยนะครับ ให้เรามาฝึก Double Ramp Rush ต่อนะครับ ซึ่งมันก็เหมือน Ramp Rush ธรรมดานะครับ แต่แค่มันเป็นแบบ ramp คู่อ่ะ เออ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีความปลอดภัยมากกว่า ramp เดี่ยวนะครับ คือมันจะสามารถยิงพังได้ยากมากกว่า ramp เดี่ยวนะครับ ต่อมานะครับผม นี่ก็จะเป็นวิธีขึ้น high ground แบบพื้นฐานนะครับ นั่นก็คือการบิวเก้าสิบ องศานั่นเองนะฮะ ซึ่งอันนี้นะครับทุกคนควรจะทำได้นะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับก็จะใช้ในสถานการณ์ที่เราอยากจะขึ้น high ground นะครับผม ซึ่งมันค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ อ่า มันจะทำให้ขึ้น high ground ได้เร็วกว่าที่เราจะแบบบันไดไปธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ เราจะต้องวางบันไดก่อนนะครับ แล้วก็กำแพงข้างหน้าบันไดของเรานะครับ แล้วก็ขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วเราก็หันนะครับ จะหันซ้ายหรือหันขวาก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรายืนอยู่ฝั่งซ้ายของบันไดนะครับ ให้เราหันไปทางขวานะครับ แล้วก็วางพื้น แล้วก็กระโดดวางแรมนะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มือใหม่อาจจะนิ้วพันนิดหน่อยนะครับผม ผม ตอนผมมาทำใหม่ๆผมก็นิ้วพันเหมือนกันครับ แบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย แต่ว่าถ้าทำไปนานๆแล้วเนี่ยมันจะชินเองนะครับ โอเคนะครับ เอาใหม่ช้าๆชัดๆนะครับ อ่า บันได กำแพง ปึ๊บ อย่างนี้ ตึ๊บ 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 อ่า อ่า แล้วจะทำทางซ้ายทำไง เราก็มาอยู่ฝั่งขวานะครับ ตึ๊บ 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 ทำไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกไปให้คล่องนะครับ อันนี้มันจำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆเยอะนะครับผม ซึ่งการบิวเก้าสิบนะครับ มันมีอยู่หลายแบบมากๆเลยนะครับ ซึ่งแบบที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ นั่นก็คือแบบมอนกราวนะครับ แล้วก็ที่ใช้เป็นบางครั้งก็จะเป็นแบบ spider นะครับ นี่เป็นการบิวโดยไม่มีกำแพงด้านข้างนะครับ แต่ว่าวิธีการบิวแบบนี้มันจะเป็นวิธีที่ไวที่สุดสำหรับ เก้าสิบ องศานะครับ ใครที่อยากฝึกแบบอื่นๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ใน YouTube เลยนะครับผม พิมพ์ไปว่า Fortnite เก้าสิบ เอส Tutorial มันก็จะมีเต็มเลยนะครับ ต่อมานะครับผม ผมจะสอนการบิวแบบ Turtle นะครับ ซึ่งมันก็คือการบิวแบบกล่องนั่นเองนะครับ อันนี้จะใช้ในสถานการณ์ที่เราจะแคมป์หรือว่าเราต้องการจะปั๊มยาหรือจะทำอะไรก็ตามที่ไม่ต้องการให้ใครยิงเรานะครับ ซึ่ง Turtle นี่ก็มีหลายแบบนะครับ แต่ว่าผม ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามัน มันมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะสอนแค่พื้นฐานนะครับ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม ก็สำหรับ Turtle อันนี้นะครับ มันจะเป็นการบิวเพื่อ กันรอบตัวเราแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ วิธีการนะครับก็ให้เราบิว กำแพงนะครับ ล้อมรอบตัวเราอย่างนี้ แล้วก็พื้น แล้วก็หลังคานะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ จริงๆเราจะบิวอะไรก่อนก็ได้นะครับ แต่ผลสุดท้ายมันก็ต้องออกมารูปร่างประมาณนี้นะครับ สำหรับ Turtle นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะได้ใช้จริงในเกมนะครับผม แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับผม ฝึกให้ เราแบบปึ๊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 บได้เลย อย่างนี้นะฮะ ซึ่งเมื่อเราทำพื้นฐานได้แล้วเนี่ย เราสามารถต่อยอดได้อีกหลายวิธีเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีแบบไหนกันบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็จะเป็นใช้เพื่อปั๊มยาอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้เพื่อสังเกตการณ์นะครับผม ต่อมานะครับผมการ build แบบ Tunnel นะครับ หรือว่าการ build แบบอุโมงค์นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นไม่แพ้กับการ build แบบ Turtle เลยนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเราจะใช้ในตอนที่กำลังเข้าวงนะครับ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเข้าวงได้อย่างปลอดภัยนะครับ จริงๆมันสามารถใช้ได้หลากหลายกรณีนะครับผม อย่างเช่นใช้ตอน end game และอื่นๆอีกมากมาย แต่ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเจาะจงที่การบิวขณะเข้าวงนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะสอนสองแบบนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันต้องเรียกว่าอะไรนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ โอเคครับผมก็สำหรับแบบที่หนึ่งนะครับ มันจะเป็นการบิวปิดหลังเราแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้ค่อนข้างง่ายนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็แค่วางพื้นไปนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปตรงกลางของพื้นนะครับ แล้วก็วางบันไดทับหัวเราอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นการกันคนยิงจากด้านหลังและด้านข้างนะครับ แล้วก็ให้เราทำการเดินซิกแซกอย่างนี้ เอ้ย อันนี้ไม่ได้ เราต้องอยู่ตรงกลางนะครับ ไม่งั้นมันจะแบบเด้งขึ้นมาบนบันไดอย่างนี้นะครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้มันง่ายนะครับ แล้วก็ไม่เปลือง material ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถกันเราได้ในระดับหนึ่งนะครับ มาต่อที่แบบที่สองเลยนะครับ สำหรับอันนี้มันก็จะเป็นการบิวแบบตรงไปเลยนะครับ แล้วก็กันด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านบนด้วยนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม เรามาดูวิธีการเลยนะครับ ก็ให้เราบิวพื้นไปก่อนนะครับ แล้วก็บิวกำแพงนะครับ ปึ๊บ อันนี้ไม่ต้องกดค้างนะผม ให้เรากดทีเดียวนะครับ ถ้ากดค้างไปเนี่ย มันจะกลายเป็นแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะติดหน้าเรานะฮะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็บิวพื้นปิดข้างบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้มันจะค่อนข้างใช้ material เยอะกว่านะครับ แต่มันก็จะปลอดภัยกว่าเช่นกันนะครับ สิ่งต่อไปที่ผมจะสอนนะครับ ในเรื่องของการบิวนะครับ นั่นก็คือการบิวเพื่อลงจาก high ground นะครับ เวลาเราอยู่ที่สูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะไม่ได้ต้องมีวิธีนี้ในการลงนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะตกตายหรือไม่ก็เสียเลือดฟรีก็เป็นได้นะครับ นี่จะเป็นการบิวพื้นฐานอันสุดท้ายที่ผมจะสอนในคลิปนี้แล้วนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ โอเคครับผมก็สำหรับวิธีการมันก็ง่ายมากๆเลยนะครับผมก็ให้เราทำการบิวกำแพงนะครับ เวลาเราตกใช่ไหมให้เราบิวกำแพงนะครับ ให้มันติดกับสิ่งก่อสร้างข้างบนนะครับ แล้วก็บิวเป็นบันไดครับ อย่างนี้นะฮะ มันจะทำให้เราไม่เสียเลือดเลยสักนิดเดียวนะครับผม อ่า เอาใหม่นะครับ อันนี้มันเป็นเบสิกมากๆเลยนะครับ ก็ใครที่รู้แล้วก็ข้ามไปได้เลยนะฮะตรงนี้ หรือจะบิวเป็นพื้นก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้พลิ้วเนี่ยมันต้องบิวเป็นแรมดีกว่านะครับ เป็นแบบเป็นบันไดดีกว่านะครับ ปึ๊บ อ่ะประมาณนี้นะครับผม ก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับการบิวขั้นพื้นฐานของเรานะครับ ซึ่งเราจะมาต่อกันด้วยการ edit ขั้นพื้นฐานนะครับผม การ edit ในเกม Fortnite นี้นะครับผมทำให้เกมนี้มีสีสัน แล้วก็มีแนวทางการเล่นได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้นนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมผมจะมาบอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการ edit นะครับ โอเคครับ trick ที่หนึ่งนะครับผม การ edit ยิงนะครับ สำหรับวิธีการ edit ยิงในเกม Fortnite นี้นะครับ มีมากมายหลากหลายวิธีนะครับ แต่ผมจะแนะนำวิธีที่ค่อนข้างจะปลอดภัยต่อตัวเราเองนะครับ แล้วก็เป็นวิธีที่ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนมากนะครับ โอเคครับ มาดูกันเลย วิธีที่ผมจะบอกนะครับนั่นก็คือการ edit แบบนี้นั่นเองนะครับ จะเป็นการ edit มุมบนขวานะครับผม อ่า รูปร่างก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะค่อนข้างปลอดภัยต่อตัวเรานะครับ แล้วเราก็สามารถกระโดดยิงคู่ต่อสู้ได้อย่างนี้นะครับผม มันก็จะได้ right hand peek หรือการ peek ขวาด้วยนะครับ ก็คือเกมนี้นะครับ crosshair ของเราจะอยู่ทางขวาของตัวละครเราใช่ไหม สมมุติเราอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ การที่เราจะให้เป้าไปเล็งโดนศัตรูนะครับ คือตัวเราต้องออกไปเจอศัตรูด้วยนะครับ แต่ถ้าเรามาอยู่ฝั่งขวานะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องโผล่ตัวไป เราก็สามารถทาบเป้าไว้ที่ศัตรูได้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผม trick ที่สองนะครับ การ edit ให้ตัวเราทะลุ build นะครับ หรือเรียกอย่างว่าการ face นะครับ trick นี้ก็เป็น trick พื้นฐานที่ควรจะรู้นะครับผม แล้วก็ยังสามารถใช้ได้ใน box fight ด้วยนะครับ จริงๆการ edit ให้ทะลุ build เนี่ยมันสามารถทำได้หลากหลายวิธีมากนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับผมผมจะมาสอนอันที่ง่ายที่สุด สอง วิธีนะครับ ซึ่งทั้งสองวิธีนี้นะครับจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ใน box ก่อนนะครับ วิธีแรกนะครับผมสำหรับวิธีนี้นะครับผมจะเป็นการใช้บันไดในการช่วยนะครับ โอเคครับผมอย่างแรกนะครับ ให้เราทำการบิวนะครับบิวบันไดไปก่อนปุ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วให้ edit กลับมาอย่างนี้นะครับ อ่า ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ และให้เรายืนชิดติดกำแพงข้างหลังนะครับ แล้วก็ให้เราทำการ edit กลับนะครับ ตอนนี้ตัวเราก็จะทะลุบันไดอันนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถ edit กำแพง แล้วก็สามารถ edit เพื่อยิงคู่ต่อสู้ได้อย่างนี้นะครับผม ปึ๊บ อ่า วิธีที่สองนะครับ อันนี้ใช้โคนนะครับผม โอเค อันนี้บอกเลยว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับ น่าจะง่ายกว่าวิธีแรกด้วยมั้ง วิธีทำนะครับ ให้เรามาอยู่ชิดมุมตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้เรา edit ตรงนี้ขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดคลิกขวาเพื่อการ reset edit นะครับ และให้เรา edit ตรงนี้นะครับ แค่นี้ตัวเราก็จะทะลุแล้วนะฮะ เอาใหม่นะครับ เผื่อใครดูไม่ทันนะครับ อันนี้ก่อนปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บ เราสามารถ build หรือว่า edit กำแพงด้านนอกแล้วก็ยิงศัตรูได้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะฮะ trick ที่สามนะครับ วิธีการ edit ให้เร็วนะฮะสำหรับวิธีการ edit ให้เร็วนะครับผมผมแนะนำให้ไปฝึก edit ก่อนเล่นทุกครั้งนะครับ มันจะค่อนข้างชินมือนะครับผม ซึ่งอันนี้เราจะฝึกกันในโหมด Creative นะครับ ซึ่งมันก็จะมี Map Edit Course มากมายนะครับผมเพียงแค่เราไปเปิดใน Google หรือว่าใน YouTube นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า Fortnite Edit Map มันก็จะมีมากมายเลยนะครับผม แต่สำหรับใครนะครับที่ขี้เกียจไปพิมพ์เองนะครับ ผมก็จะแนะนำ map นี้นะครับ Flakes Power Edit Training Map นะครับ ซึ่งเป็น map ที่ผมใช้เป็นประจำอยู่ทุกวันเลยนะครับ ซึ่งใน map นี้นะครับก็จะมีการ edit รูปแบบต่างๆ ให้ฝึกกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดของ map นี้ไว้ใน description กันแล้วกันนะครับ ก็เอาไปฝึกบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะทำให้เรา edit เร็วขึ้นเองนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าผมตกหล่นอะไรไปนะครับ ก็สามารถทักท้วงถามได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย